สวัสดีครับ อยู่กับ Mac จาก ซี ที และตอนนี้เราอยู่กับรายการ ซี ที Review ครับ ซึ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ นั่นคือ เอฟเฟกจากค่าย NUX นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น เอฟเฟกรุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้เลย สองพันยี่สิบสาม มีชื่อรุ่นว่า NME ห้า หรือเรียกว่า Trident นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอสรุปนะครับ จุดเด่นนะครับคร่าวๆมัดรวมกันตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็คือว่าหนึ่งเลยนะครับ เขามีปุ่ม Pedal ต่างๆ ให้เราใช้กันถึง สิบ ปุ่มนะครับ แล้วก็พวก knob การใช้งานต่างๆเนี่ยจะยกมาอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ สามารถปรับแบบ manual ก็ได้นะครับ แบบเหมือน Analog Effect สามารถหมุนได้ทันทีทันใด และก็พวก เอฟเฟกต่างๆเนี่ยสามารถสวิตช์ได้อย่างรวดเร็วครับ ตัวนี้นะครับยังจะมีพร้อมพวก Amp Sim Cab Sim Noise Gate นะครับไว้ให้เราใช้งานนะครับ ในส่วนของการใช้งานแบบมืออาชีพนะครับ ตัวนี้สามารถลุยใช้งานเล่นสดเล่นอาชีพแบบมืออาชีพได้จริงๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับ เอ็กซ์ แอล อาร์ Output นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Balance Output สัญญาณเต็มแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ เขายังมีพวก Loop Effect นะครับที่สามารถส่งเข้ารับกลับมาได้นะครับ เราสามารถไปต่อแอมป์จริงๆก็ได้ bypass จากตัวเครื่องไป หรือว่า เอฟเฟกต์ก้อนอื่นๆนะครับที่มันเป็นในดวงใจนะครับ เราสามารถเอามาแทรกได้ใน chain effect ของ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ และที่เจ๋งเลยครับ เอฟเฟกต์ยุคนี้ขาดไม่ได้ นั่นคือ ยู เอส บี Audio Interface นะครับ สามารถอัดเสียงกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ รวมถึงเขายังจะมีโปรแกรมซอฟต์แวร์ไว้ให้เราปรับกับคอมพิวเตอร์ได้อีกเช่นกัน สามารถคลิกนู่นคลิกนี่ปรับแต่งได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวครับ เริ่มน่าสนใจกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ว่าตัวนี้มีดีมีเด็ดอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะนะครับในส่วนต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ว่ารายละเอียด detail ของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือเขาจะมีปุ่มให้กันทั้งหมด สิบ ปุ่มนะครับ โดยที่ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น Bank Up Bank Down เนาะแล้วก็ในแต่ละแบงค์เนี่ยจะประกอบไปด้วย preset A B C ที่อยู่แถวล่างนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Boost Effect ให้ก็คือเพิ่มความดังเพิ่ม gain นะครับ อยู่ที่เรา set up นะว่า Boost เป็นอะไรนะครับ ในส่วนของแถวบนนะครับจะเป็นการเปิดปิดนะครับในภาคของ Effect ไม่ว่าจะเป็น Modulation Delay แล้วก็ Reverb แล้วก็จะมี Effect Add อื่นๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังจะมีพวกฟีเจอร์เกี่ยวกับ Looper ให้เราใช้งานนะครับ โดยเราสามารถที่จะกดค้างนะครับไปที่ปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แล้วพวกปุ่มชุดบนเนี้ยเขาจะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันของ Loop นะครับ โดยเขาจะมีอีกบรรทัดหนึ่งนะก็คือปุ่มเนี้ยจะเป็นปุ่ม Clear นะครับ และก็ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่ม Undo กับปุ่ม Redo นะครับ ถัดไปจะเป็นปุ่ม Play กับปุ่ม Stop อ่าแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นปุ่ม Record กับ Overdub ครับผม ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะใช้ tuner นะครับ ก็สามารถกดไปที่ปุ่ม boost นะครับ โดยการกดค้างนะครับ เขาก็จะมาเปลี่ยนเป็น tuner mode ให้เรานะครับ ก็ตั้งสายได้เลยครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะไล่กันเนาะว่ามันมีเอฟเฟกอะไรให้เราเลือกใช้งานกันบ้างนะครับ ก็คืออย่าง delay เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม โหมดนะครับ โดยเราก็จะเปลี่ยนค่าจากตรงสวิตช์เล็กๆ อันนี้นะครับ มันจะมีแก๊กๆให้เลือกก็จะมีดิจิตอลมีเทปอะไรเงี้ยครับให้เราใช้งาน ซึ่งการปรับค่าเนี่ยก็จะมี level มี time มี repeat ให้เราปรับนะครับ ก็คือฟังก์ชันมาตรฐานของการปรับ delay เลย ต่อมาก็จะมี Reverb นะครับ อยู่ข้างๆกันจะอยู่ในแถบเดียวกัน เรียกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ แต่ว่าสวิตช์การใช้งานเปิดปิดเนี่ยจะแยกกันนะครับเขาก็จะมีพวก room พวกตัว plate ให้เราใช้มี hall ให้เราใช้นะครับ ก็สับจากสวิตช์ตรงนั้นเช่นกัน ทีนี้มาดูตรงสวิตช์กลางกันบ้างดีกว่า สวิตช์กลางเนี่ยมันจะเป็นเหมือนประเภทโหมดนะครับ ก็คือว่ามันจะมี parallel นะครับขนานกันนะครับ ก็คือว่าเอฟเฟกเนี่ยมันจะยิงแบบไม่ทับซ้อนกันนะครับ ก็คือไม่เป็นอนุกรมนั่นเอง แล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบว่าจาก delay ไป reverb หรือจาก reverb ไป delay นะครับ เราสามารถแก๊กจากจุดนี้ได้เลยครับ ต่อมาครับมันก็จะเป็นเรื่องของ modulation กับ Effect เสริมนะครับ ในตัวเลือกนะครับเขาจะมีพวก Chorus Tremolo แล้วก็ตัว Phaser นะครับ ก็เหมือนเดิมปรับที่สวิตช์เล็กๆนะครับ ถัดมา เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะมีพวก Pitch Compressor แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เราใช้งานนะครับ knob ก็ปรับตรงนี้ได้เลยสดๆนะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆ ส่วนใน Effect แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในช่วงถัดไปนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเข้าไปดูในหน้าจอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายด้วยว่าซอฟต์แวร์เขาใช้งานยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของหลังเครื่องดีกว่านะครับ ในส่วนของหลังเครื่องนะครับก็จะสามารถต่อ expression pedal ได้นะครับ เช่นเราอยากจะต่อวาล์วต่อ foot switch อะไรเงี้ย volume ต่างๆนะครับ ช่องนี้เลย input กีตาร์หนึ่งอันนะครับ send นะครับก็คือส่งสัญญาณไปที่ก้อนที่เราอยากจะเสริมเข้ามา หรือว่าพวกตู้แอมก็ได้ก็ input เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ต้องส่งกลับมาเนาะ เราอาจจะส่งผ่าน output ก็ได้ หรือว่าจะเป็นถ้าเป็นตู้แอมมันก็คือจะเขียนว่า send อีกทีหนึ่งแล้วเราก็กลับมาที่ return ครับเขาก็มี aux in ให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะซ้อมนะครับกับเพลง ไม่ว่าเราจะต่อหูฟังอยู่หรือว่าต่อแอมอยู่เนี่ยพวก aux in เนี่ยมันก็จะส่งเสียงพวกนั้นออกมาด้วยเช่นกันครับ ถัดมาครับ knob เล็กๆ อันนี้จะเป็น master volume นะครับเขาก็จะซ่อนไว้ตรงนี้เนาะเพราะว่าต้องบอกว่า NUX บางทีเขาก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับพวก master volume ที่มีการอาจจะแบบเผลอบังเอิญนะครับไปปรับลดปรับเพิ่มเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เดซิเบลที่เข้ามิกเซอร์เนี่ยมันเพี้ยนได้ค่อนข้างง่ายนะครับเขามาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี lift ground นะครับสำหรับการ output จาก เอ็กซ์ แอล อาร์ ครับ และด้านซ้ายนะครับ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็น output หนึ่ง และ สอง นั่นก็คือเป็นพวกตู้กีตาร์นะครับ เราจะส่งไปตู้กีตาร์หรือว่าจะเป็นแบบ ที เอส cable นะครับหนึ่งส่วนสี่แจ็คเนี่ยที่อุปกรณ์อื่นๆที่เราเอาไปใช้งานด้วยเนี่ยก็ช่องนี้ได้เลยครับ และช่องถัดมาก็จะเป็น headphone นะครับ ก็จะให้เป็นไซส์ใหญ่มาเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก MIDI นะครับแบบ ที อาร์ เอส สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้สามารถส่งออกรับเข้าได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะที่เป็น audio interface สามารถ record เสียงในตัวได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครใช้งานกับคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่าทางฝั่ง Mac Apple เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับให้เราปรับใช้งานได้เช่นกันครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของในการปรับแต่งในส่วนของหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับ อย่างเช่นตรงหน้า Home เนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าเราอยู่แบงค์ไหนนะครับ เช่นตอนนี้แบงค์หนึ่ง preset A นะครับ อย่างที่ตัวเครื่องนะครับก็จะมีไฟแสดงนะครับว่าเราอยู่ที่ preset A นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น preset โรงงานเลยครับ ผมเปิดมาก็ไฟมันจะติดแบบนี้ให้เลยนะครับ มันจะมีการเปิด delay ไว้แล้วนะ มีการเปิด boost ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไหนๆก็เปิดมาแล้ว เดี๋ยวลองเสียงกันดีกว่านะ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าปุ่มต่างๆใช้ยังไงแล้วก็เราจะเข้าไปดูเข้าไปปรับอะไรยังไงบ้างนะครับเขาก็จะมี สอง ปุ่มเนาะอันนี้เป็นปุ่ม Home นะครับปุ่มหลักๆข้างจอนะครับอีกอันนึงจะเป็นพวกการเข้าไป Edit นะครับแล้วก็พารามิเตอร์ต่างๆอ่ะพอคลิกเข้าไปนะครับมันจะมีการกำหนด chain นะครับที่เขาจะเป็นการกำหนดให้เหมือนกับเอฟเฟกต์ก้อนที่เราวางนะครับก็คือจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี noise gate ก่อนเลยนะครับ F X ไม่ได้เปิดนะครับมี mod มี boost นะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะไปดูว่า boost เป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถหมุนเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับจาก knob parameter เนี่ยเราก็คลิกเข้าไปอย่างตอนนี้นะครับใช้เป็นอ่า T Screamer นะครับก็ Tube Screamer นะครับแล้วไอ้ปุ่มพวกนี้นะครับถ้าอยากจะปรับแต่งปริมาณเนี่ยเราหมุนจากตรง knob parameter ได้เลยโดยเราจะทราบได้ไงเนาะว่ามันหมุนที่ knob ไหนนะครับมันจะมีปุ่มไฮไลท์ตรงนี้อยู่นะครับโดยการเปลี่ยนปุ่มเนี่ยให้เรามาเปลี่ยนกันที่ตรงนี้ครับให้เราอิงจากปุ่มที่หนึ่งก่อนเนาะคือปุ่ม เอ็น อาร์ คือ noise gate เนาะมันจะเป็นการไปเลือกค่าแรกนะครับ amp ค่าสอง Cabinet ค่าสามนะครับถ้าบางตัวมี knob ที่สี่ก็คือกดปุ่มนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโมเดลให้ดูเนาะตอนนี้เราจะไปกันที่โมเดลไหนดีนะที่มีสี่ปุ่มอ่ะอันนี้เลย เอ ซี Booster นะครับเช่นผมอยากจะปรับตรง Treble นะครับกด อี คิว นี้เลยแล้วเราก็หมุนพารามิเตอร์แบบนี้นะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนปรับค่า knob ที่สี่ไปนะครับและอันนี้ก็จะอย่างปุ่มนี้ปุ่ม Home เนี่ยอย่างที่ผมปรับให้ดูเนี่ยมันจะเป็นการเลือกโมเดลต่างๆนะครับซึ่งแต่ละฟีเจอร์นะครับของตัว preset เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะครับทีนี้ผมกดออกมาก่อนอ่าอยากจะมาดูนะครับว่าแอมเมื่อกี้มันใช้แอมอะไรนะครับก็หมุนไปแบบนี้ นะครับอ่า แล้วก็คลิกเข้าไปครับอ่าอย่างตัวแอมเนี่ยมันมีสามเพจนะครับเขาก็จะมีปุ่มบอกถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเพจเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับหมุนหมุนไปที่ knob นี้นะครับสองแล้วก็สามนะครับมีสามหน้านะแต่ละหน้าก็จะปรับค่าแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งโดยปกติแล้วจริงๆแล้วอะเวลาเราออกไปที่หน้า Home เนี่ยพวก อี คิว ต่างๆ Level Bass Treble Middle Presence เนี่ยเราปรับได้เลยอยู่แล้วนะครับแต่นี้เหมือนแบบว่าใครว่างๆเนาะนั่งชิลๆอยากจะปรับแล้วก็อยากจะปรับค่า Bias ค่า Dip ต่างๆเนี่ยก็มันก็จะมีเชิงลึกเข้าไปอีกนะครับซึ่งโมเดลที่เราลองไปเมื่อกี้นะจะเป็น Soldano เนาะเสียงก็ค่อนข้างเอาเรื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวดีดอีกสักรอบนึง ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาหมุนหาโมเดลอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับว่าที่ผ่านตาเรามีอะไรบ้างอย่างนี้เป็น Fademan นะครับปิด delay หน่อยนะครับกับปิด boost นิดนึงมาฟังเนื้อเสียงของตัว Fademan กันครับอาจจะเอา gain ลงนิดนึงครับเดี๋ยวผมลองไปลดเบสดูครับมันจะมีอาการแบบแตกแบบวินเทจนะครับแต่เป็นวินเทจที่ถูก modify amp มาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันหน้า cab กันบ้างนะครับคือลืมบอกไปนิดนึงว่าอย่างตัวหน้าข้างนอกเนี้ยคือทุกอย่างเนี่ยเราปรับไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อเอฟเฟกที่มันอยู่ตรงเนี้ย delay reverb modulation เอฟ เอ็กซ์ นะครับตรงนี้เนี่ยเราปรับสดๆตรงนี้ได้เลยนะครับแต่สิ่งที่มันไม่ได้มีแบบ manual นะครับให้เราปรับเนี่ยเราก็มากดจากตรงนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น noise gate เนาะคลิกเข้าไปเราคลิกเข้ามาที่ noise gate ดูอ่ะเลือกโมเดลได้อีกไหมอ่าตัวนี้มีหนึ่งโมเดลนะครับ noise gate นะครับก็จะปรับ threshold นะครับเราก็จะไปคัดเสียงเนาะที่มันเป็นเสียงจีเสียงฮัมเนาะว่าเท่านี้เราอยากจะคัดออกก็กดก็ปรับตามที่เราต้องการไปได้นะครับอย่างพวก cab กับ amp แล้วก็ noise gate เนี่ยอันนี้จริงๆผมจะแนะนำว่าให้ปรับจากตรงนี้ไปนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะปรับปรับเร็วๆจากตรง knob จริงๆที่เขาให้มาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะคลิกปรับกันที่ในจอแทนนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองปรับ cab ให้ดูเนาะอย่างการปรับ cab อย่างของโมเดลนี้จะมีให้เราปรับกันสองหน้านะครับก็จะมีหน้าแรกเนี่ยจะเป็นพวกอ่าบอกเนาะว่าเราใช้ไมค์ชนิดไหนตำแหน่งของไมค์อยู่ตรง middle นะครับตรงกลางนั่นเองแล้วก็มีปรับเลเวลนะครับมาดูหน้าสองกันบ้างหน้าสองเนี่ยก็เป็นพวกเหมือนแบบคัดย่านเนาะย่าน low ย่าน high นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ในส่วนของ cab เราสามารถที่จะจบเรื่อง อี คิว ได้ด้วยเช่นกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโมเดลต่างๆนะครับที่ทาง Cabinet เขามีมาให้กันบ้างนะครับซึ่งโมเดล amp เนี่ยมันก็จะโดยปกติเวลาเราเปลี่ยน amp ไปด้วยเนี่ยเขาจะเหมือนแบบ matching ให้นะครับก็จะเปลี่ยนตัว Cabinet ให้อัตโนมัติแต่ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราได้หัวที่ชอบแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะลองเปลี่ยน cab นะครับเราก็หมุนได้เลยครับมันยังคงเป็นหัวเดิมให้อยู่นะครับเช่นอันนี้อันนี้เป็น Fademan เองนะครับอันนี้เป็น Mesa เนาะอ้าวต่อมาครับเป็น Fender ครับอันนี้เป็นอ่า Amp Buddha นะครับ เป็นดีเซลครับ อ่าก็ลองคร่าวๆให้นะครับว่าเวลาเราใช้แอมเดิมแล้วเราเปลี่ยน cabinet เนี่ยมันก็จะมีบางตัวที่อ่าเหมาะสมบางตัวอาจจะแบบไม่เข้ากันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การเลือกใช้งานของเราเลยนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ NUX เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขารวบรวมแอมที่เรียกว่าเป็นแอมชื่อดังนะครับที่ศิลปินมากมายเนี่ยนิยมใช้งานกันไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วการผสมผสานเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากตัวเราเนาะถ้าเราอยากได้ sound ที่มันแปลกใหม่หรือว่า sound ที่มันเป็น original เนี่ยเราสามารถที่จะ mix ปรับผสมตามใจชอบได้เลยครับทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าจออื่นๆกันบ้างเนาะว่ามันเล่นอะไรได้อีกนะครับอย่าง อี คิว อ่ะ อี คิว เนี่ยก็จะมีการปรับหลายๆย่านนะครับให้เราใช้งานนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมจริงๆผมว่าในส่วนของหน้าจอเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ใช้ยากเลยนะถือว่าใช้ง่ายระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะเนี่ยก็จะเป็น fader นะครับว่าย่านสองร้อยเฮิร์ตซ์เท่าไหร่บางทีมือกีตาร์เนี่ยที่เวลาเราปรับเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยต้องการเสียงแหลมๆจากดิจิตอลนะครับเราก็จะมาลดกันที่ย่านนี้เนาะย่าน หกพัน ย่าน สามพัน อะไรเงี้ยเราก็จะ cut ทิ้งกันนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะมีการเรียกค่าคืนมาได้นะ recall เห็นไหมเดี๋ยวเรากลับมาหน้านี้ก่อนเช่นผมแบบเผลอลดเนาะกด recall อ่ะมันก็จะเด้ง fader ให้มันแฟลตกันเหมือนเดิมนะครับค่า gain ก็คือ level นะครับก็ปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับทีนี้หน้าจอมีอะไรอีกนะครับก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะมันจะมีเรื่องของ send return เนาะซึ่ง send return เนี่ยมันก็จะมีปรับความแรงของขาปล่อยออกนะครับกับขารับกลับเข้ามาซึ่งในตัวโหมดเนี่ยมันก็จะมีโหมดให้เราใช้งานนะครับโดยปกติเราก็จะเป็นซีรีส์เนาะเราจะไม่ค่อยนิยมขนานกันสักเท่าไหร่หรอกเนาะ ส่วน enable นะครับก็จะเป็นการเลือก off on นะว่าเราจะแบบเปิดหรือปิด loop นะครับที่เราเชื่อมต่อกับก้อนข้างนอกเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูหน่อยนะว่าเสียงของเขาเป็นไงเดี๋ยวเราจะใช้จากโมเดล Amp Clean นะครับที่เขามีมาให้ดีกว่านะครับ อ่าอย่างโมเดลที่ผมใช้เมื่อกี้เนาะก็จะเป็น Fender Twin Reverb นะครับ แล้วก็มีการ on ตัว Reverb ที่เป็นแบบ Spring ไว้นะครับ แต่ว่า knob มันอาจจะไม่ตรงเนาะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนว่ามันเป็นเอฟเฟกต์แบบดิจิตอลเนี่ย มันจะจำไว้นะครับว่าแต่ละ preset เนี่ยเราใช้เอฟเฟกต์เป็นอะไรบ้าง อาจจะไม่ต้องสนใจนะครับว่าตรงนี้ปรับไว้อะไรไว้บ้างนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะปรับแบบเร่งด่วนนะครับ ก็คือหมุนได้เลย ผมเปลี่ยน Reverb ครับ เป็นแบบ Hall อ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเร่งพวกเลเวลดูนะครับ อ่าเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนค่าตามไปนะครับ อ่าได้ทันทีเลย อ่ามันก็จะความสั้นยาวต่างๆเนี่ยแต่ละ reverb มันก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาและไม่เหมือนกันครับ ทีนี้ใน knob ต่อมาเนาะมันก็จะเป็นเหมือนที่ผมเกริ่นไว้เนาะมันจะมี parallel นะครับแล้วก็มีถอยหลังกลับก็คือว่าจะเป็น reverb แล้วค่อยเป็น delay เนาะแต่ว่าเราอยากจะเป็น chain แบบทั่วๆไปนะครับใช้สวิตช์แก๊กล่างนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาลองโมเดลของ delay นะครับที่เขาให้มากันบ้างดีกว่า อ่าประมาณนี้เลย อ่าพวกดิจิตอลเนี่ยมันจะมีความคมชัดยาวนะครับตลอดทั้งช่วงของ delay นะครับเสียงที่มันสะท้อนกลับมานะครับแต่ถ้าเทปเนี่ยมันจะมีความยืดยืดนิดนึงนะครับย้วยๆนะครับ เห็นไหมมันจะนวลๆนะฮะ ต่อมาครับอันนี้ การตามมันก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับอ่าทีนี้เรามาลองในส่วนของ modulation กันบ้างนะครับ โดย modulation นะครับเขาจะให้ chorus tremolo แล้วก็ phaser นะครับเดี๋ยวเราลองที่ chorus เนาะ อ่านะครับ โดยนะครับมันก็จะมีพวก rate นะครับมีพวก depth ต่างๆนะครับ rate ก็คือความเร็วในการหมุนนะครับอ่าเดี๋ยวลองอีกทีเนาะ คือยิ่งมันหมุนเร็วเนี่ยมันก็จะได้ความแบบละเอียดทีๆเนาะมันก็จะเป็นรู้สึกว่ามันไม่ยืดไม่ย้วยเกินไปนะ อ่าประมาณนี้ครับ ถัดมาเรามาลอง tremolo กันบ้างดีกว่านะครับ อ่านะครับอาการของ tremolo มันจะเป็นเสียงแบบตัดตัดเปิดเปิดนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือเป็นเหมือนแบบ tremolo คืออุปกรณ์ที่เป็นลำโพงนะครับ แล้วก็หมุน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 มันก็จะมีเสียงแบบวูบวูบวาบวูบวาบอย่างเงี้ยครับ ต่อมาครับฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์เนี่ยมันก็จะเข้ามาในหน้าจอเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นแบบวาล์วก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นตัว อาร์ ดี อาร์ คิว มันจะเป็น auto valve นะครับ มันก็จะอาการแบบจี๊ดๆแบบนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของ pitch นะครับ pitch ก็จะเป็นการเปลี่ยนแบบโน้ตเสียงเนาะ อย่างตัว pitch shift นะครับเขาก็จะมีโมเดลให้เราเลือกนะครับ นี่เป็นประสานเสียงนะครับ อันนี้เป็นคีย์ C เนาะ มันก็จะ สำหรับการใช้งานบนตัวเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานบนซอฟต์แวร์กันดีกว่าครับโอเคนะครับทีนี้เรามาดูการใช้งานในส่วนของหน้าจอกันบ้างเนาะก็รายละเอียดของหน้าจอต่างๆเนี่ยถือว่าบอกได้อย่างครบถ้วนนะครับ อย่างแถวบนเนี้ยก็จะเป็น Signal Chain นะครับที่จะเป็นลำดับที่หนึ่งที่จะอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ไล่ไปถึงด้านขวานะครับก็จะเป็นก้อนแรกเป็น noise gate นะครับ Effect ไม่ได้เปิด Modulation ถัดมาจะเป็นตัว distortion ที่เป็น Tube Screamer นะครับแล้วก็ไอ้พวกรูปเนี่ยเขาขึ้นมาได้อย่างชัดเจนนะครับว่าโมเดลเป็นอะไรบ้างนะครับอย่างตู้แอมเนี้ยก็ผมใช้โมเดลเดิมนะตรง preset A นะครับมันก็จะเป็น Soldano นะครับซึ่งมันก็จะมีพวกปรับ bias ปรับ level อะไรเงี้ยครบถ้วน แล้วมีบอก cabinet นะครับมี อี คิว นะครับแล้วก็จะเป็น send return นะครับ delay ใช้ของ Boss อยู่นะครับก็มี reverb นะครับประมาณนี้เนาะคือโมเดลต่างๆเนี่ยบอกได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว เสียงดีนะครับ จัดว่าเป็น preset โรงงานที่เซตมาอร่อยเลยทีเดียวนะครับอ่าต่อมาเดี๋ยวมาลองในส่วนของหัวที่เป็นหัว Marshall กันบ้าง โอเคนะครับ จากที่ได้ลองไปเมื่อกี้เนาะตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เสริมนิดนึงเนาะเวลาที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนโมเดลนะครับ วิธีก็คือกดคลิกขวาเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีโมเดลให้เราคลิกเลย ถือว่าแบบเลือกได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เร็วนะครับ อย่างเนี้ยหัวแอมนะครับก็จะมีด้วยกัน ยี่สิบเจ็ด โมเดล ซึ่งตัว cab นี้นะครับเขาก็จะมี ยี่สิบเจ็ด โมเดลด้วยกันนะครับ แต่ก็สามารถที่จะใส่ ไอ อาร์ ได้เช่นกันนะครับ มันจะมี User กับ Custom นะครับ มาดูกันที่ตัวเสียงแตกนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกกัน เจ็ด โมเดลนะครับ Modulation นะครับ ก็จะมีอีก สิบเอ็ด โมเดล ในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีอีก เจ็ด โมเดลนะครับ มันจะมี Compressor หลายตัวมากนะครับ ใน Noise Gate มี หนึ่ง นะครับ ในส่วนของ อี คิว นะครับ ก็จะเป็น อี คิว สอง ตัวนะครับ มันก็จะมีตัว อี คิว เจ็ด band กับ Parameter อี คิว นะครับ แล้วก็ Delay ให้ สาม ตัวนะครับ Reverb อีก สี่ ตัวนะครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยผมก็มองว่าเป็นแอปพลิเคชันที่หน้าตาดูดี แล้วก็มีโมเดลต่างๆ ที่บอกรายละเอียดนะครับของตัว Product ต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน แล้วก็สามารถที่จะปรับใช้งานได้อย่างง่ายเลยครับ ก็สรุปนะครับเจ้า NUX NME ห้า Trident ตัวนี้นะครับผมมองว่าเป็นเอฟเฟกที่น่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับ โดยเฉพาะใครนะที่เป็นนักดนตรีมืออาชีพสายกลางคืนเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยน preset ไวๆนะครับไม่ต้อง setup อะไรที่มันยุ่งยากวุ่นวายมากเนี่ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของปุ่ม footswitch หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Output ต่างๆ ที่ให้มาแบบมืออาชีพนะ เอ็กซ์ แอล อาร์ เลยนะครับตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับกับมืออาชีพ รวมถึงสาย cover นะครับที่อยากจะอัดเพลงนะครับกับโปรแกรมตัวนี้เนี่ยก็เป็น interface ในตัวเนาะต่อ ยู เอส บี เข้าคอมตัวเดียวจบนะครับแล้วก็เขายังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้เราเนี่ยสะดวกสบายในการปรับแต่ง เอฟเฟกต์ preset ของเรามากมายนะครับรวมถึงการใช้งานของเขาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า footswitch สิบ ปุ่มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้สะดวกและรวดเร็วนะครับไม่ต้องไป assign นะครับว่าปุ่มนี้เอาไว้เปิดปิดอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละปุ่มเนี่ยเขามีหน้าที่เฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยถือว่า ปรับใช้งานได้ง่ายนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ อันดับแรกใครที่รู้สึกว่าการใช้ Multi Effect ยุ่งยากและวุ่นวายในการที่จะเลือกเอฟเฟกต์ต่างๆ ไว้ assign ว่าจะคุมด้วยปุ่มนั้นปุ่มนู้นปุ่มนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเบื่อปัญหานั้นนะครับ NUX ตัวนี้แก้ไขได้ครับ เพราะว่าปุ่มต่างๆเนี่ยใช้งานได้ง่ายนะครับ รวมถึงการปรับค่าพวกความมากน้อยของเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่ตรง knob ด้านบนได้เลยนะครับ สามารถปรับได้ทันทีเลย สองครับสำหรับใครที่เป็นนักดนตรีมืออาชีพเล่นกลางคืนนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างที่บอกเนาะว่ามันง่ายอยู่แหละ เรากดเปิดกดปิดเนี่ยสบายนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้คือพวกสัญญาณการเอานะครับไปที่บอร์ดมิกเซอร์ต่างๆเนี่ยมันต้องดีระดับหนึ่งอ่ะ มันจะต้องเป็น balance มันจะต้องเป็น XLR out อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เนี่ยให้ฟีเจอร์ที่เหมาะกับการเล่นสดเลยทีเดียวครับ และสุดท้ายนะครับ ใครที่กำลังหาเอฟเฟกต์เอาไว้ต่อ record เนี่ย ตัวนี้ก็ห้ามพลาดเลยครับ เพราะว่าเขามี ยู เอส บี ให้เนาะ แล้วก็พวกตัวเสียงต่างๆเนี่ยจากที่ผมได้ลองไปถือว่าให้เนื้อเสียงที่ค่อนข้างดี และก็มี character ของตู้แอมป์ต่างๆ อย่างชัดเจนครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า NUX NME ห้า Trident ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อ CT Music Shop ได้เลย เรามีทั้ง Facebook มีทั้ง ไลน์ นะครับ สามารถคุยกันได้นะครับ รวมถึง Shopping Place ต่างๆนะครับ Shopee Lazada เราก็มีเช่นกันนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับ ซี ที Review วันนี้ผมต้องขอตัวลาแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ